จาก อี พี ที่แล้วค่ะ นางเอกกำลังเปิดเครื่องเล่นเพลงอยู่ทำให้เธอไม่ระวังเกือบโดนรถชน พระเอกได้มาช่วยเธอไม่ให้เธอถูกรถชนไว้ได้ทัน และพระเอกค่ะ ก็ได้ขอร้องนางเอกให้ช่วยเลิกกับแทซอง ในตอนนั้นเธอก็ต้องตกใจแบบสุดๆ เพราะในเครื่องเล่นได้อัดเสียงระหว่างเธอกับพระเอกเอาไว้ นั่นก็คือคำที่พระเอกพูดว่าชอบเธอ และเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ติดตามได้ในช่องดูแต่ซีรีส์ในซีรีส์เกาหลี Lovely Runner อี พี ที่ หก ค่ะ ซีรีส์ได้เปิดฉากมาที่ฤดูร้อนปี สองพันสิบสาม ทางรายการวิทยุ สิบ เต็ม สิบ ก็ได้สัมภาษณ์พระเอกในบทเพลงที่พระเอกแต่งเอาไว้ก่อนที่เขาจะเดบิวต์ค่ะ ซึ่งทางพิธีกรค่ะก็ได้ถามพระเอกกลับไปนะคะว่าเพลงที่พระเอกแต่งก่อนเดบิวต์เป็นเพลงที่มอบให้รักแรกหรือเปล่า พระเอกก็เลยเล่าให้ฟังสิคะว่าในวันที่ฝนตกวันหนึ่ง ผู้หญิงกับร่มสีเหลืองพร้อมรอยยิ้มสดใสและน่ารัก ได้วิ่งมาหาเขาทำให้วันนั้นเขาหยุดลืมที่จะหายใจไปเลย ทางนางเอกค่ะ ที่รับฟังรายการวิทยุ สิบ เต็ม สิบ เธอก็อยากรู้แล้วสิคะว่าผู้หญิงที่โชคดีที่พระเอกรักเป็นใครกันแน่นะ และซีรีส์ค่ะก็ได้ตัดภาพมาในตอนที่นางเอกกำลังเรียนอยู่ ในตอนนี้ค่ะ พระเอกก็วิ่งวุ่นทั่วโรงเรียนเลยนะคะ เพื่อที่จะตามหาตัวนางเอก เพราะว่าเขาไปรู้ข่าวมาสิคะว่าแก๊งสาวเปรี้ยวกำลังจะรุมตบนางเอก แต่ทว่าสถานการณ์มันพลิกล็อกค่ะ นางเอกกำลังใช้ทั้งศอกทั้งหมัดทั้งเข่าซ้อมแทซองอยู่เลยค่ะ เพราะว่าเธอไปสืบรู้มาค่ะว่าที่แทซองมาสารภาพรักกับเธอเป็นเพราะว่าแทซองอยากจะใช้เธอเป็นไม้กันหมา ก่อนที่นางเอกจะเดินออกจากแทซองนะคะ นางเอกได้บอกกับแทซองว่าต่อไปนี้ถ้าเกิดตัวฉันอีกตัวตนหนึ่งมาขอร้องให้เธอเป็นแฟน หรือว่าพูดว่าอย่าเลิกคบกับฉันเลยนะแทซอง นายก็ช่วยบอกปฏิเสธไปด้วยแล้วกัน อย่าให้ฉันในอีกตัวตนหนึ่งต้องเจ็บเข้าใจไหม ในขณะที่นางเอกจัดการแทซองเรียบร้อยแล้วนะคะ เธอก็ใส่หูฟังค่ะ แล้วก็ฟังเพลง มันเป็นจังหวะเดียวกับที่เธอเดินเพลิดเพลินเกือบจะโดนรถชน แต่ถ้าว่าพระเอกของเราก็เข้ามาช่วยไว้ได้ทันนะคะ มันเป็นจังหวะเดียวกับที่ในเสียงเพลง เปลี่ยนเป็นเสียงอัดระหว่างเธอกับพระเอก และเสียงคำพูดที่พระเอกบอกว่าชอบเธอ แต่ในตอนนั้นค่ะ พระเอกก็บอกนางเอกว่านี่เธอ เธอเป็นคนบอกว่าอยากให้ฉันเห็นแก่ตัวใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะเป็นคนเห็นแก่ตัวแล้วนะ งั้นเธอช่วยเลิกกับแทซองได้ไหม ในตอนนั้นค่ะ นางเอกก็ตกใจแบบสุดขีดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะตอบพระเอกแบบไหน เธอก็เลยตัดสินใจวิ่งหนีขึ้นรถประจำทางไปเลยค่ะ ตัดภาพมาที่ฝั่งพระเอกกับอินฮยอกมากนะคะ ตอนนี้เขาทั้งคู่ก็เดินมาเจอแทซองค่ะ พระเอกค่ะก็เลยตรงดิ่วเข้าไป กะว่าจะซัดแทซองสักสองสามหมัด แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นสิคะเผอิญว่าพระเอกได้ยินว่าแทซองได้ปฏิเสธนางเอกค่ะ ที่สำคัญแทซองกำลังจะนัดบอร์ดครั้งใหม่ พระเอกค่ะก็เลยเปลี่ยนอารมณ์แบบปุ๊บปั๊บรับโชค บอกแทซองให้โชคดีในการนัดบอร์ดครั้งนี้แล้วกันนะจ๊ะ หลังจากนั้นไม่นานค่ะ พระเอกก็ได้กลับบ้านแล้วก็มาเจอนางเอกโดยเผอิญ นางเอกค่ะกำลังเสียใจร้องไห้อยู่ พระเอกก็เลยคิดว่าหรือเป็นเพราะว่าแทซองปฏิเสธเธอนะ แถมนางเอกก็ถือเหล้ามักกะลีอยู่ในมือด้วยนะคะ พระเอกค่ะก็เลยบอกนางเอกว่าถึงเธอจะโดนเท เธอก็ไม่สมควรที่จะมานั่งร้องไห้แล้วก็มาดื่มเหล้าแบบนี้นะ มีคนที่แอบชอบเธออยู่ ให้มองคนข้างๆสิคนใกล้ๆตัวอะไรแบบนี้เนี่ย นางเอกค่ะ ก็เลยอธิบายให้พระเอกฟังนะคะว่าที่ฉันร้องไห้เนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะแทซอง แต่พระเอกก็ไม่ได้เชื่อนะคะ แถมยังแย่งเหล้าจากนางเอกด้วย ในตอนที่นางเอกกับพระเอกกำลังยื้อแย่งเหล้าอยู่นะคะ พี่ชายของนางเอกก็เข้ามาเห็นพอดีค่ะ และก็ใช้สองบาทาฟรีคิกเข้าไปที่หน้าพระเอกเต็มๆแม็กเหล้าค่ะ ที่พระเอกได้แย่งจากนางเอกไว้ได้ มันก็ดันปลิวตกใส่ปากพระเอก แหม อะไรมันจะเป็นจังหวะซิทคอมแบบนี้เนี่ย และมันก็ทำให้พระเอกถึงกับหมดสติเลยนะคะ นางเอกค่ะ ก็ต้องลากพระเอกมาที่บ้านเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ นางเอกก็มาเช็คอาการค่ะ โดยการที่เธอน่ะจับไปตรงหน้าอกของพระเอก หายใจอยู่ใช่ไหมเนี่ย ยังไม่ตายนะ พระเอกก็เอามือของเขาค่ะ มากุมมือนางเอกไว้ เธอถึงกับสะดุ้งเลยนะคะ แล้วก็รีบเข้าไปแอบใต้เตียง และในตอนที่พระเอกตื่นนะคะ เขาก็ชะโงกหน้าไปดูค่ะ ปรากฏว่าเขาพบเส้นผมยาวออกมาจากใต้เตียง พระเอกค่ะก็เลยก้มไปดูแล้วคิดในใจว่า อย่าเป็นผีนะ ขอร้องเถอะ เมื่อเขาก้มไปดูเขาก็ต้องตกกระจายแบบสุดขีดเลยค่ะ นางเอกก็รีบโผล่ออกมาจากเตียงแล้วก็เอามืออุดปากพระเอกไว้ค่ะ ไม่ให้ร้องเสียงดัง นางเอกก็เลยบอกพระเอกว่าเธอแค่หวังดีเท่านั้นน่ะ เห็นว่าพระเอกจะร้อน เธอก็เลยมาเปิดพัดลมให้ และในตอนนั้นค่ะ พี่ชายของนางเอกก็เข้ามาพอดี พระเอกก็เลยดึงผ้าห่มมาคลุมตัวนางเอกไว้ แล้วก็แกล้งทำเป็นนอนหลับซะเลยนะคะ พี่ชายของพระเอกค่ะ ก็ได้ไปนอนที่บนเตียง แต่ทว่าผ้าห่มไม่มีเขาก็เลยดึงจากพระเอก พระเอกค่ะก็ไม่ให้สิคะก็แกล้งทำเป็นดึงกลับ ก็ให้ไปได้ยังไงล่ะ นางเอกอยู่ในผ้าห่มนี่นา พี่ชายของนางเอกก็เลยถอดใจค่ะ นอนซะอย่างนี้เลยไม่ต้องห่มผ้าห่ม ในตอนนั้นค่ะ นางเอกก็คิดว่ามันปลอดภัยแล้วนะคะ เธอก็เลยเอาหัวออกจากผ้าห่ม และมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่พระเอกสบตาเธอพอดี แต่ในตอนนั้นค่ะ พี่ชายของนางเอกก็ลุกขึ้นมาพอดีนะคะ แล้วก็ถามว่าแกสองคนทำอะไรกันน่ะ เธอก็เลยบอกกับพี่ชายว่า โอ๊ยฉันนอนละเมอ ฉันกลับห้องก่อนนะ พี่ชายของนางเอกค่ะ ก็จะตีนางเอกนะคะ แต่ทว่าพระเอกช่วยล็อกไว้ได้ทัน ตัดภาพมาที่ฝั่งแทซองกันบ้างนะคะ ตอนนี้แทซองก็อยู่กับเพื่อนค่ะ แล้วเขาก็คิดทบทวนหลาย ๆ อย่างแล้วนะคะ เขาไม่สามารถที่จะตัดใจจากนางเอกได้ค่ะ เพราะว่าเขาเห็นตุ๊กตาหมีสีขาวที่นางเอกให้กับเขาในวันเกิด ตัดภาพมาที่ฝั่งนางเอกกันบ้างนะคะ ตอนนี้เธอก็มาอ่านหนังสือกับแว่นเพื่อนสนิทค่ะ และเธอเองค่ะก็ได้เจอพระเอกด้วย พระเอกค่ะก็เลยชวนนางเอกคุยและก็บอกให้ตั้งใจอ่านหนังสือสู้ๆ หลังจากนั้นค่ะทั้งคู่ก็ได้ไปกินข้าวกัน และในตอนกินข้าวค่ะ นางเอกก็ได้บ่นพระเอกเกี่ยวกับคะแนนสอบที่ต่ำมาก พระเอกเองก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ มัวแต่ดูเบสบอล ในตอนนั้นค่ะ อาหารที่เธอกินเข้าไปมันร้อนเกินไป นางเอกค่ะก็จะคายอาหารทิ้ง แต่ถ้าว่าพระเอกค่ะก็เอามือมารับไว้ นางเอกเนี่ยตกหลุมรักเลยนะคะ แถมในตอนกลับบ้านฝนก็กำลังจะตกค่ะ พระเอกเลยกางร่มให้กับเธอ และพระเอกค่ะก็ได้เอ่ยชวนนางเอกว่าไปดูเบสบอลที่บ้านฉันไหม นางเอกค่ะก็เลยบอกให้พระเอกไปท่องจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้ได้ก่อนเถอะแล้วเธอจะไป พระเอกค่ะก็เลยตอบตกลง ในขณะที่ทั้งคู่เดินถึงหน้าบ้าน แทซองก็มารอนางเอกนะคะ ทีแรกพระเอกจะไม่ให้แทซองพูดกับนางเอกค่ะ แต่เขาเองก็นึกถึงคำพูดของอินฮยอกเขาว่าถ้ามีแฟนแกก็ต้องใจกว้างหน่อย เอาแบบว่าเท่ๆคูลๆอะไรประมาณนี้ เขาก็เลยปล่อยให้นางเอกคุยกับแทซองค่ะ แต่ในทางกลับกันเขาเองก็จินตนาการไปว่าถ้าแทซองมาอ้อนวอนคุกเข่าต่อหน้านางเอก แล้วเธอกลับไปคืนดีกับแทซองล่ะ ไอเราจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย โอ๊ยไม่ไหวแล้วโว้ย แต่ในความเป็นจริงแล้วค่ะ นางเอกได้มาคุยกับแทซอง แล้วแทซองก็สารภาพว่าเขาขาดเธอไม่ได้จริงๆ นางเอกค่ะก็พูดแบบว่าเลิกเลิกกันไปเถอะขอร้อง แต่อีกใจหนึ่งนางเอกก็กลัวนะคะ กลัวว่ายายเด็กอายุ สิบเก้า ที่เธอเป็นเหมือนเมื่อก่อนจะขอแทซองกลับมาคืนดี ทางด้านพระเอกค่ะ วันนี้ก็ใจดีแบบสุดๆเลยนะคะ มาช่วยพ่อถอนหญ้าที่หน้าบ้าน แต่เอาเข้าจริงแล้วนะคะ เขาก็ไม่ได้ช่วยพ่อนะ แค่แอบมองว่านางเอกเมื่อไหร่จะกลับมาจนพ่อด่าพระเอกค่ะ วันนี้แกมาถอนหญ้าหรือแกมาทำอะไรกันแน่เนี่ย ทางด้านแทซองค่ะ เมื่อถูกนางเอกปฏิเสธรัก เขาก็มาพร้อมกับตุ๊กตาหมีตัวเบ้อเร่อขับรถมอเตอร์ไซค์กลับอย่างคนอกหักแล้วก็ไม่ทันระวังนะคะ เด็กน้อยที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ ทำลูกบอลร่วงในท้องถนนแล้วเขาก็วิ่งมา ทำให้แทซองต้องหักหลบไม่ให้ชนเด็ก และเขาก็เสียหลักล้มลงค่ะ เช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ แม่ของนางเอกก็แต่งตัวซะสวยปริ้งเลยนะคะ แล้วแม่ก็บอกกับนางเอกว่าฉันจะไปเที่ยวที่เกาะเซจูสักสองสามวัน นางเอกค่ะก็ไม่ได้ขัดแม่เลย ถ้าแม่อยากมีความรักใหม่ เธอก็โอเค เพราะว่าในอดีตค่ะ นางเอกไม่อยากให้แม่มีรักครั้งใหม่ อยากให้แม่ของเธอมีแค่พ่อคนเดียว แต่เธอค่ะจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว หลังจากที่นางเอกส่งแม่เสร็จ เธอก็มาที่โรงพักค่ะ แล้วเธอก็บอกว่าวันที่หนึ่งกันยาต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับเธออย่างแน่นอน แต่ถ้าว่าคุณตำรวจทั้งโรงพักก็ไม่ได้เชื่อนางเอกนะคะ แถมยังให้ขนมนางเอกกลับไปด้วย แล้วมันก็เป็นจังหวะที่เธอสวนกับพ่อของพระเอก หรือนักสืบคิม ซึ่งพ่อของพระเอกค่ะ ก็ได้เดินเข้ามาขอบันทึกลาดตระเวนกับนายตำรวจที่นางเอกเพิ่งพูดเมื่อกี้นี้ และซีรีส์ค่ะก็ได้ตัดภาพมาที่ผู้ชายคนหนึ่ง เขากำลังโทรไปบ้านของนางเอกค่ะเขาบอกว่าตอนนี้เขาเก็บโทรศัพท์มือถือของนางเอกได้ และเขาก็อยู่ต่างจังหวัด และเขาเองก็ไม่รู้ค่ะว่าจะส่งโทรศัพท์มือถือมาหานางเอกได้ยังไง ยายก็บอกว่าจะบอกที่อยู่ให้แล้วกัน แล้วยังไงก็ส่งโทรศัพท์มาให้เธอด้วย ตัดภาพมาที่ฝั่งนางเอกกันบ้างนะคะ วันนี้เธอก็มาอ่านหนังสือที่ห้องสมุดค่ะ แต่ทว่าก็เจอพระเอกนอนหลับอยู่ นางเอกก็เลยฟินเฟอร์ไปเลยค่ะ ชมความหล่อของพระเอกและในเวลาต่อมานะคะ พระเอกก็ตื่นจากการนอนค่ะ แล้วก็มาเจอนางเอกที่กำลังหลับอยู่ แล้วพระเอกค่ะ ก็เอามือของเขาไปปัดผมที่กำลังปกหน้าของนางเอก ในจังหวะนั้นค่ะ นางเอกก็ลืมตาขึ้น ทำให้พระเอกและนางเอกตกหลุมรักกันอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ค่ะก็ต่างคนต่างเขิน นางเอกก็เลยขอตัวไปดื่มน้ำซะเลย แต่พระเอกเป็นห่วงค่ะก็เลยถาม ว่าทำไมเธอถึงหน้าแดงไม่สบายหรือเปล่า ที่ฉันแก้มแดงก็เพราะว่าอากาศมันร้อน พระเอกค่ะก็เลยถามนางเอกกลับไปว่า หรือว่าเธอจะดูออก นางเอกก็เลยถามซื่อๆค่ะว่าดูอะไรหรอ ก็ดูว่าฉันรู้คำศัพท์นะสิ งั้นพรุ่งนี้เราไปดูถ่ายทอดสดเบสบอลกันนะ ในวันต่อมาค่ะ ทั้งคู่ก็ได้มาดูเบสบอล อากาศมันร้อนนางเอกก็เลยไปซื้อน้ำค่ะ พระเอกก็ก้มลงมาดูดน้ำ บวกกับอากาศที่ร้อนจัด พระเอกเลยหยิบแก้วน้ำสองแก้วเอามาทาบที่หน้าของนางเอกค่ะ ที่โรงพยาบาลค่ะ แทซองก็ได้มารักษาตัวจากอาการบาดเจ็บนะคะ แทซองเองค่ะก็ได้ดูการถ่ายทอดสดของเบสบอล แล้วตากล้องค่ะก็ดันซูมไปหานางเอกกับพระเอก โอ้โห ทั้งเจ็บทั้งจุก คราวนี้ละแทซองเอ๋ยจะรอดไหม เพื่อนของแทซองค่ะ ก็เลยบอกว่าโชคดีของนางเอกแล้วที่ไม่คบกับแทซอง แทซองถึงขนาดเดือดเลยนะคะ ไล่เตะเพื่อน แต่ทว่าในตอนนั้นเองค่ะ แทซองค่ะ ได้เห็นแม่ของนางเอกได้ใส่ชุดผู้ป่วยเหมือนกับเขา เขาก็เลยสงสัยสิคะว่าแม่ของนางเอกมาทำอะไรที่นี่ ตัดภาพมาที่ฝั่งพระเอกกับนางเอกมากนะคะ เมื่อการแข่งขันเบสบอลจบลงค่ะ พระเอกก็พานางเอกวิ่งออกจากฝูงชน และเขาก็ตั้งใจอย่างมากๆเลยนะคะ เขาจะสารภาพรักกับนางเอก เขาได้บอกกับนางเอกว่าเธอรู้หรือเปล่าว่าฉันเป็นคนเกลียดฝนเอาซะมากๆเลย และตั้งแต่วันที่ฝนตกแล้วเจอเธอ ตั้งแต่วันนั้นฉันก็ไม่เคยเกลียดฝนอีกเลย พระเอกค่ะกำลังจะพูดเลย แต่ทว่าเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น แทซองค่ะโทรมาบอกพระเอกว่าตอนนี้เขาเห็นแม่ของนางเอกอยู่ที่โรงพยาบาลทำให้ทั้งคู่ค่ะตัดสินใจมาที่โรงพยาบาลแล้วมาถามหมอ นางเอกเลยรู้ค่ะว่าผู้ชายที่มาหาแม่บ่อยๆนั่นก็คือคุณหมอนั่นเอง แม่ได้รักษาตัวกับคุณหมอท่านนี้ และแม่ก็ป่วยมานานมากแล้วและแม่ของเธอก็ต้องเข้าห้องผ่าตัดในวันนี้ แต่โชคดีนะคะที่ยังคอยมีพระเอกอยู่ข้างๆนางเอกไม่ห่าง เมื่อแม่เข้าไปห้องผ่าตัดนางเอกเลยมาคุยกับแทซองค่ะ เธอมาขอบคุณแทซองนะคะที่บอกให้รู้เกี่ยวกับเรื่องแม่ และเธอค่ะก็พูดกับแทซองไปว่าให้แทซองค่ะเลิกการทะเลาะวิวาทได้แล้ว เพราะว่ามันไม่ดีกับทุกๆฝ่ายเอามากๆ รักตัวเองแล้วทำเพื่ออนาคตนางเอกก็เดินจากไป จากนั้นค่ะการผ่าตัดของแม่นางเอกก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ทางด้านพระเอกค่ะก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยกับนางเอกเอามากๆ นางเอกค่ะเลยตัดสินใจที่จะพูดกับพระเอกไปว่าเธอไม่สามารถรับรักพระเอกได้ แล้วเธอก็อึดอัดทุกครั้งเลยที่พระเอกเข้าใกล้ และก็ไม่ต้องมาเป็นห่วงฉันด้วย พอพูดจบค่ะ นางเอกก็เดินหนี แต่ทว่ามาแอบร้องไห้อยู่ด้านหลังเสานะคะเพราะนางเอกรู้ค่ะว่าชีวิตของเธอจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเธอเองก็ไม่อยากเป็นตัวถ่วงของพระเอก พระเอกเองก็รู้สึกเสียใจไม่แตกต่างจากนางเอกเลย ซีรีส์ได้ตัดภาพมาที่ หนึ่ง กันยายน วันที่นางเอกเกิดเรื่องค่ะ เธอรับรู้แล้วนะคะว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับเธอ เธอเลยไม่กล้าที่จะออกจากบ้านสักก้าวทางด้านพระเอกค่ะก็เข้าใจผิดนะคะว่าเป็นเพราะเขาหรือเปล่าทำให้นางเอกไม่ยอมออกมาอ่านหนังสือ เขาก็เลยตัดสินใจส่งข้อความไปหานางเอกค่ะ ว่านางเอกเป็นอะไรให้ออกมาคุยกันและเขาจะรออยู่ที่สนามเด็กเล่น นางเอกค่ะก็มองไปข้างนอกแล้วฝนก็ตก ทีแรกค่ะ นางเอกก็ตัดสินใจว่าจะไม่ออกจากบ้านนะคะ เป็นเพราะว่าเธอรู้รักเธอมากๆ บวกกับพระเอกค่ะ ยืนยันที่จะรอเธอที่สนามเด็กเล่น เธอก็เป็นห่วงพระเอกนะคะ กลัวพระเอกจะไม่สบาย เธอจึงรีบถือล่มออกจากบ้านเพื่อวิ่งไปหาพระเอกที่สนามเด็กเล่นค่ะในขณะที่นางเอกกำลังจะวิ่งไปหาพระเอกค่ะ ก็มีรถเก๋งสีขาวคันหนึ่งมาจอดขวางทางเธอไว้ นั่นก็คือชายปริศนาคนหนึ่ง นางเอกก็รู้ได้ทันทีนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอ และผู้ชายคนนั้นค่ะก็ได้จับตัวนางเอกไป ขับรถออกไป และก็สวนทางกับพระเอกที่วิ่งมาตามหานางเอกนะคะ พระเอกค่ะก็ตกใจเมื่อพบร่มสีเหลืองของนางเอกที่ถูกทิ้งเอาไว้โดยไร้เจ้าของ และเขาก็รู้ขึ้นมาได้ทันทีเลยค่ะ ว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับนางเอกแน่ๆ และเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ใน อี พี หน้านะคะ